สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Focus Podcast รายการที่จะทำให้คุณโฟกัสกับการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายได้อย่างถูกวิธี อยู่กับผมที่จะมาแชร์ประสบการณ์และเคล็ดลับดีๆ ในการปั้นร่างกายให้แข็งแรงไปพร้อมๆ กันครับ วันนี้ผมขอเปิดประเด็นด้วยเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดของคนเข้ายิม นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการบาดเจ็บครับ หลายคนชอบคิดว่าความเจ็บมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเป็นเรื่องของโชคชะตาที่วันนี้ดวงซวยเลยเจ็บ แต่เชื่อไหมครับว่าจากประสบการณ์ของผมและคนรอบตัว อาการบาดเจ็บเกือบ 90%มันมีสัญญาณเตือน และมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนมาก แต่มันมักจะถูกบดบังด้วยความใจร้อนและความไม่รู้ของเราเองครับ จุดเริ่มต้นแรกที่อันตรายที่สุดคือสิ่งที่ผมเรียกว่า กับดักของความฮึกเหิม หรือ the ego trap ครับ ลองนึกภาพตามผมนะ วันนี้คุณเข้ายิมไปแล้วรู้สึกสดชื่นมาก เพลงในหูฟังมันเร้าอารมณ์สุดๆ เห็นบาร์เบลวางอยู่ แล้วความรู้สึกหนึ่งมันแวบขึ้นมาว่า วันนี้ขอเพิ่มน้ำหนักอีกสัก 10 กิโลน่าจะไหว ทั้งที่สัปดาห์ก่อนคุณยังยกน้ำหนักเดิมแทบจะไม่ไหวเลยด้วยซ้ำด้วย ไอความรู้สึกน่าจะไหวนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการฉีกขาด เพราะในขณะที่ใจเราไปถึง100แต่โครงสร้างร่างกายทั้งเส้นเอ็น ข้อต่อ และกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ที่ช่วยพยุง มันยังไม่ได้รับการฝึกฝนให้รับแรงกระแทกขนาดนั้น ผลคืออะไรครับ พอยกขึ้นมาปุ๊บ ร่างกายมันจะพยายามหาทางรอดโดยการโกงท่า เช่น จะเล่นอกแต่แอ่นหลังจนตัวลอย หรือจะสควอตแต่เข่าบิดเข้าหากัน เพื่อหาแรงส่ง แรงกดที่ควรจะลงที่กล้ามเนื้อ มันเลยพุ่งพรวดไปที่หมอนรองกระดูกและข้อต่อแทน นี่คือวินาทีที่อาการบาดเจ็บเริ่มต้นขึ้นครับ แม้มันจะยังไม่เจ็บทันที แต่มันคือการสะสมรอยร้าวไว้ในร่างกายแล้วครับ จุดเริ่มต้นต่อมาที่หลายคนมองข้ามคือ ความล้าสะสมครับ การออกกำลังกายหนักๆทุกวันโดยไม่หยุดพัก มันเหมือนกับการที่เราขับรถทางไกลโดยไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย ร่างกายมนุษย์เก่งมากครับในการซ่อมแซมตัวเอง แต่มันต้องมีเวลาให้มันทำหน้าที่นั้นด้วย ถ้าวันนี้คุณนอนแค่ 4-5 ชั่วโมง แล้วฝืนไปยกหนัก ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อจะลดลงทันที เส้นใยกล้ามเนื้อมันจะตึงและกรอบเหมือนหนังยางที่ตากแดดไว้นานๆ พอเราไปกระชากมันแรงนิดเดียว มันก็ขาดเป๊กได้ง่าย ๆ เลยครับ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการละเลยเรื่องการวอร์มอัพครับ ผมเห็นบ่อยมากในยิม น้องๆวัยรุ่นเดินเข้ามาปุ๊บ พุ่งไปที่ม้านอนยกน้ำหนักปั๊บ แล้วใส่แผ่นเหล็กทันที ร่างกายที่ยังไม่ได้วอร์มอัพ อุณหภูมิในกล้ามเนื้อมันยังต่ำอยู่ครับ การไหลเวียนของเลือดและน้ำหล่อลื่นในข้อต่อมันยังไม่ทำงานเต็มที่ เหมือนเราสตาร์ทรถแล้วเหยียบมิดไมล์ตอนเครื่องเย็นเจี๊ยบนะครับ ชิ้นส่วนข้างในมันขบกัน มันเสียดสีกันจนเกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเจ็บแบบนี้รักษายากกว่าเจ็บแบบอุบัติเหตุครั้งเดียวซะอีกครับ และสุดท้ายที่เป็นจุดเริ่มต้นที่คนมักมองข้าม คือความไม่สมดุลของร่างกายครับ เช่น บางคนเน้นเล่นแต่กล้ามเนื้อด้านหน้าอย่างอก แขน หน้าท้อง แต่ไม่เคยเล่นหลังหรือขาเลย ผลคือร่างกายมันถูกดึงไปข้างหน้าจนผิดรูป พอโครงสร้างมันบิดเบี้ยว เวลาเราไปเคลื่อนไหวหนักๆ จุดที่รับภาระหนักที่สุดไม่ใช่กล้ามเนื้อ แต่มันคือเส้นเอ็นที่ต้องคอยดึงรั้งไว้ ไม่ให้กระดูกมันหลุดจากกัน จนสุดท้ายมันก็ประท้วงด้วยความเจ็บปวดครับ เห็นไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของการบาดเจ็บมันไม่ได้มาจากการพลาดแค่ครั้งเดียว แต่มันคือการสะสมของนิสัยและความประมาทของเราในทุกๆวันที่เข้ายิมนั่นเองครับ มาครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ช่วงที่สำคัญไม่แพ้กัน คือถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วล่ะ ถ้าอยู่ดีๆ เรายกดัมเบลขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงกึก หรือรู้สึกเหมือนมีเข็มมาแทงที่ข้อต่อ หรือจังหวะที่สควอตลงไปแล้วเข่ามันลั่นจี๊ดจนหน้ามืด สิ่งที่คุณต้องทำในวินาทีนั้น ไม่ใช่การยืนขึ้นมาแล้วสะบัดแขนขาเพื่อเช็คว่ายังไหวนะครับ แต่สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเลิกโกหกตัวเองครับ การรักษาที่ได้ผลที่สุดเริ่มต้นที่การยอมรับครับ หลายคนพยายามจะฝืนเล่นต่อให้จบเซตเพราะเสียดายเวลาที่มาถึงยิมแล้ว ผมบอกเลยนะ ว่าการฝืนเล่นต่อในขณะที่มีอาการบาดเจ็บเฉียบพลัน มันคือการเอาค้อนไปทุบกำแพงที่ร้าวอยู่แล้ว ให้มันถล่มลงมาครับ ขั้นตอนแรกที่คุณต้องทำทันที คือหลักการที่เรียกว่า PRICE แต่ผมจะอธิบายให้ฟังแบบภาษาเราให้เห็นภาพที่สุดครับ เริ่มที่ P protect การป้องกัน ทันทีที่เจ็บคุณต้องหยุด ถ้าเจ็บข้อมือ วางดัมเบลลงทันที อย่าพยายามกำมันต่อ การ protect คือการไม่ให้ส่วนนั้นรับน้ำหนักเพิ่มแม้แต่นิดเดียวครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นใยที่ขาดอยู่แล้วมันฉีกเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ต่อมาคือ R rest การพัก คำว่าพักในที่นี้ไม่ใช่แค่หยุดเล่นในเซตนั้นนะครับ แต่มันหมายถึงการพักหยุดใช้งานส่วนนั้นไปเลยอย่างน้อย 48-72 ชั่วโมงแรกครับ ลองนึกภาพเส้นเอ็นที่อักเสบเหมือนถนนที่กำลังทรุดตัว ถ้าคุณยังฝืนเอารถวิ่งผ่านทุกวัน ถนนมันไม่มีทางซ่อมเสร็จครับ การพักคือการปิดถนนเพื่อให้ช่าง หรือว่าเม็ดเลือดขาวในร่างกายเราเข้าไปซ่อมแซมจุดที่เสียหายได้เต็มที่ครับ และหัวใจสำคัญที่สุดที่คนพลาดกันเยอะมาก คือการประคบเย็นครับจำไว้นะเพื่อนๆ ในช่วง 24-48 ชั่วโมงแรกที่มีอาการบวม แดง ร้อน หรือปวดแปลบ ต้องประคบเย็นเท่านั้นนะครับ ห้ามประคบร้อน ห้ามทายาหม่องสูตรร้อน ห้ามไปนวดเค้น เพราะอาการเจ็บแบบนี้คือการอักเสบเฉียบพลันครับ เลือดกำลังสูบฉีดไปตรงนั้นเยอะมากจนมันบวม ถ้าคุณไปโดนของร้อน เส้นเลือดจะยิ่งขยายตัว ทีนี้แหละครับ บวมเป่งเป็นลูกมะนาวแน่นอน การใช้ความเย็นจะไปช่วยให้เส้นเลือดหดตัวครับ ลดการบวมและช่วยน็อกสัญญาณความปวดให้เราชั่วขณะครับ วิธีประคบที่ถูกต้องคือ 15-20 นาที แล้วพัก 1 ชั่วโมง ทำแบบนี้เรื่อยๆครับ ถัดมาคือ C compression การพันผ้า ถ้ามันบวมมากให้ใช้ผ้ายืดพันรอบจุดที่เจ็บไว้เบาๆนะครับ ไม่ต้องรัดจนเลือดไม่เดิน แค่พอให้มันกระชับเพื่อเป็นการจำกัดพื้นที่ ไม่ให้ของเหลวไหลไปกองจนบวมมากกว่าเดิมครับ และเป็นการเตือนตัวเองด้วยว่า ตรงนี้เจ็บอยู่นะ อย่าไปขยับมันครับ สุดท้ายคือ E elevation การยกส่วนที่บาดเจ็บให้สูงครับ ถ้าคุณเจ็บข้อเท้าหรือเจ็บเข่า ตอนนอนให้หาหมอนมาหนุนขาให้สูงกว่าระดับหัวใจครับ เพื่อให้เลือดและน้ำเหลืองที่คั่งอยู่มันไหลกลับเข้าสู่ระบบหมุนเวียนได้ง่ายขึ้น ลดอาการบวมได้ดีมากครับ แต่ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนแรงๆเลยนะ คือการนวดครับ คนไทยเราติดนิสัยพอเจ็บปุ๊บต้องไปหาร้านนวดแผนโบราณ ให้เขาคลึงหรือเขารีดเส้นให้ ผมขอบอกด้วยความหวังดีเลยนะ ว่าถ้าเจ็บแบบเฉียบพลัน การไปนวดในช่วง 3-5 วันแรก คือการซ้ำเติมบาดแผลครับ เส้นใยที่มันฉีกขาดอยู่ พอยิ่งไปโดนบดโดนขยี้ มันจะกลายเป็นแผลเป็นข้างใน ซึ่งจะทำให้คุณสูญเสียความยืดหยุ่นในระยะยาวครับ ทางที่ดีที่สุดคือรอให้ความเจ็บนิ่งลงก่อน แล้วค่อยปรึกษานักกายภาพครับ และที่สำคัญที่สุดถ้าผ่านไป 3 วันแล้ว อาการไม่ดีขึ้นเลย ยังปวดจนนอนไม่ได้ หรือมีอาการชาร่วมด้วย อันนี้อย่าชะล่าใจครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือเส้นเอ็นขาดระดับ 2-3 ครับ ซึ่งต้องพึ่งพาคุณหมอและการเอ็กซเรย์แล้วล่ะครับ อย่าประหยัดเงินค่าหมอเพื่อไปจ่ายค่าผ่าตัดในอนาคตเลยครับ เห็นไหมครับว่าการรักษาเบื้องต้นมันดูเหมือนจะง่าย แต่มันต้องอาศัยความใจเย็นและความวินัยในการพักอย่างมากครับ ซึ่งสำหรับคนรักการออกกำลังกาย การพักคือสิ่งที่ทรมานใจที่สุดครับ แต่เชื่อผมเถอะนะ ยอมพักวันนี้เพื่อได้เล่นตลอดไป ดีกว่าฝืนเล่นวันนี้แล้วจบอาชีพสายเวทไปตลอดกาลครับ มาถึงช่วงสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีที่สุดครับ เพราะการกันมันดีกว่าแก้หลายเท่า และมันประหยัดกว่ามากด้วยครับ วิธีป้องกันอาการบาดเจ็บไม่ใช่แค่การระวังตัว แต่มันคือการวางแผนที่เป็นระบบครับ อย่างแรกที่ผมต้องย้ำแบบขยี้เลย คือ warm up ให้ถูกจุดครับ หลายคน warm up แบบขอไปที เดินสายพาน 5 นาทีแล้วเริ่มเล่นอกเลย แบบนี้ไม่พอนะครับ การ warm up ที่ดีต้องมี 2 ส่วน ส่วนแรกคือการทำให้ตัวร้อนหรือการ warm up เพื่อให้เลือดไหลเวียน และส่วนที่ 2 คือการ warm up เฉพาะจุดครับ สมมุติวันนี้คุณจะเล่นไหล่ คุณต้องหยิบยางเลดเส้นเล็ก ๆ มาบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ที่ช่วยพยุงข้อต่อไหล่ก่อนครับ หรือที่เรียกว่า rotator cuff ครับ กล้ามเนื้อพวกนี้มันเหมือนลูกน้องคนสนิทของไหล่ ถ้าลูกน้องยังไม่ตื่น แล้วคุณสั่งให้เจ้านายไปยกเหล็กหนัก ๆ ทันที ไหล่คุณพังแน่นอนครับ การป้องกันที่ฉลาดคือการปลุกกล้ามเนื้อที่จะใช้ก่อนเริ่มงานจริงครับ
ต่อมาคือเรื่องของความยืดหยุ่นและการคลายกล้ามเนื้อครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะ ว่ากล้ามเนื้อที่แข็งแรงไม่เท่ากับกล้ามเนื้อที่ตึงนะครับ กล้ามเนื้อที่ดีต้องเหมือนยางยืดที่แข็งแรงและยืดหยุ่นได้เยอะครับ ถ้าคุณเล่นเวทอย่างเดียว แต่ไม่เคยยืดเหยียดเลย กล้ามเนื้อคุณจะสั้นลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งพอมันต้องเคลื่อนไหวในมุมที่กว้างขึ้น มันจะขาดครับ ดังนั้นการใช้โฟมโรลเลอร์หรือการทำโยคะบ้างสัปดาห์ละครั้ง ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาสำหรับสายเวทนะ แต่มันคือการสร้างระยะการเคลื่อนไหวที่ปลอดภัยให้กับข้อต่อของคุณครับ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการทำบันทึกการฝึกครับ เอ๊ะ มันเกี่ยวกับการป้องกันยังไง เกี่ยวมากครับ เพราะอาการบาดเจ็บมักจะเกิดจากการที่เรารีบเพิ่มน้ำหนักเหล็กเร็วเกินไป ถ้าคุณจดบันทึก คุณจะเห็นเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วยกได้เท่าไหร่ สัปดาห์นี้ควรเพิ่มแค่ไหนครับ กฎทองที่ผมใช้คือกฎ 10%ครับ คือในแต่ละสัปดาห์เราไม่ควรเพิ่มความหนักรวมเกิน 10%ของสัปดาห์ก่อนหน้าครับ เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัว ถ้าคุณก้าวกระโดดเกินไป ร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนเป็นความปวดแปลบๆทันทีครับ และสุดท้ายของการป้องกันคือการนอนและการดื่มน้ำครับ เชื่อไหมครับว่าวันที่ผมบาดเจ็บส่วนใหญ่ คือวันที่ผมนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงครับ เพราะพอนอนไม่พอระบบประสาทสั่งการเราจะช้าลง ความแม่นยำในการจัดท่าทางจะลดลงแค่ไม่กี่มิลลิเมตรครับ แต่นั่นเพียงพอที่จะทำให้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้เลยครับ รวมถึงการดื่มน้ำ กล้ามเนื้อที่ขาดน้ำจะแห้งและเปราะบาดเจ็บง่ายมากครับ เหมือนกิ่งไม้แห้งที่หักง่ายกว่ากิ่งไม้สดนั่นแหละครับ
สุดท้ายนี้ครับทุกคน ผมอยากจะบอกว่า ร่างกายของเราไม่มีอะไหล่สำรองขายตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เรามีแค่ร่างเดียว บ้านหลังเดียว ที่เราต้องใช้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต การออกกำลังกายคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำเพื่อตัวเองได้ แต่อย่าให้ความอยากเท่ ความอยากรีบ หรืออีโก้ชั่วครั้งชั่วคราว มาทำลายบ้านหลังนี้ของเราจำไว้ครับว่า วินัยที่แท้จริง ไม่ใช่การฝืนเล่นในวันที่เจ็บ แต่คือการรู้จักสั่งตัวเองให้หยุดพักในวันที่ร่างกายประท้วง เพื่อที่คุณจะได้กลับมาแข็งแรงกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกการติดตามใน Fit Focus Podcast วันนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาที่ผมแชร์ จะช่วยให้เพื่อนๆ สนุกกับการออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน ใครที่มีคำถาม หรืออยากให้ผมเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ โฟกัสที่ท่าทาง แล้วผลลัพธ์จะตามมาเอง ขอให้ทุกคนสุขภาพดีและไร้อาการบาดเจ็บครับ สวัสดีครับ